Let's go.
ตัก
ใช่
วู
เอายิงเลย
หมดหมดหมด
เฮ้ยเฮ้ย
ด็อกเตอร์
ไอ้เหี้ยคาร์บอย
ไม่ใช่คาร์บอย
อ๋อครับผม พ่อหนุ่มอีสาน
เฮนูเข้ามานี่สิ จะพาไปดูของดี
แล้วกูมึนด้วยไง
แค่เดินไป ตีหมื่นด้วยเพื่อนกู
เออเพิ่มเพิ่ม เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
เหมือนมีเทียบเครื่องออร่า บีแคฟูไว้นะ
เอาหวดเลย
โอ้ยจิ้มกูเลย
แล้วกูตีหมื่น
มันจะล่วงในระยะเวลาสั่นหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมหลุดอ่ะ
หลุดอะไรเพื่อน
ไม่รู้ตามอยู่
อยู่ซ้ายบน
หลังกูจะเอื้องแล้วเนี่ย
เสร็จจูสองคนเสร็จจูสองคน
เฮ้ยมึงก็ยิงดิ
อ้าว
โอ้โหไม่ยิงเลยอะ
มึงดูไอ้บอย flashlight save flashlight save
ไหนวะเพื่อนกูอะ
ก็ว่ามันไม่หันมาทางนี้หรอก
flashlight
ปึ๊บ จากนั้น
อ้าวระเบิดเลย เอายิงไอ้
เฮ้ย
กูได้ยิน
บอยต่อเลย
กูได้ยินแต่เสียงฮึบแต่แม่งไม่ล่วงลงมาจากไหล
คือก็ถ้าเข้าใจว่ามันไม่ใช่ไฟสีม่วงกับหลอดนี่เอง
แล้วมึงจะเอามาทำไม
เอามาส่งตอน
เฮ้ยใจเหลืองก็ใช้ได้
ลง
ไม่ใช่เหลืองก็ได้ครับมันไม่เกี่ยวหรอก
เออใช่เหนือใช่
กี่บุญวะ
อ้าวรักใส่นะ
บุญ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  เอาหมดหมดหมด
อะไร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 
มันจะยิงมืออ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
อิ่มเลยถ้ามันจำเป็น
ตามเพื่อนมดอีกแล้ว
เฮ้ยทำไมเพื่อนมาโดนซ้ำบ่อยอย่างวะ
ตัวมันก็หลอกเฮ้ เฮ้ยมีโอ้โห
เฮ้ย โอ้โห
มีตีเครื่องระเบิด
ลบเครื่องระเบิด
ไม่เอา
โอ้เพื่อน
เอาหมดไอ้เหี้ย
โอ้โหเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยแทงหลังว่ะ
เฮ้ย
ผม
ขออนุญาต
ตั้งใจตั้งใจอันนี้ตั้งใจ
แล้วไงต่อแล้วทำอะไรไงต่อแล้วทำอะไรไงต่อ
ล้มที่โล่งๆหน่อยนะจะล้ม
โอ้ยไม่มีหน้าต่างให้โดดเล่นเลยอ่ะ
ด่านนี้ต้องไปเล่นตรงนั้นนะห้องทดลองอ่ะ ปั่นเดียว
เอ้า เฮ้ย เฮีย ยึบ
<laughs>
ก็กูเมมจัด
อึ๊บ
เฮ้ย
เอาล่วงเลย
แฟตไลน์ หมด
เอาเพื่อน
อ้าว
หมดหมดหมดมึงว่าไงวะเพื่อน
เพื่อนไม่ได้ได้ไง
หมดมึงว่าไงวะ
บอกกูผิดหวังในตัวมึงเลยไอ้เหี้ย
เอา
<laughs>
เครื่องเดิมบอย
ไอ้เหี้ยเร็วไปว่ะ
มันเหมามันอันนั้นไปแล้วเหรอ
หันหลังไอ้บอยไปไหน
หนาหนา
อยู่กับกูอยู่กับกู
มาหิวก่อน
ไอ้เหี้ยมันไม่ไล่ว่ะเพื่อน
ตรงเครื่องไอ้บอยหันหลังกลับมา
จะไปช่วย
อยู่กูขวาบนไอ้ซ้ายบนโอ้ยไม่โดนไม่โดน เจ๊กูต้องวิ่งตรงมาตรงไอ้มดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวสี่เครื่อง
ปั่นเลยเดี๋ยวกูไปช่วยหมดเอง
อ้าวเฝ้าเลยไง
เอางั้นเหรอ
เฝ้าเลยเฝ้าตาย
เครื่องมันจะไม่ทันแล้ว พร้อมยังคิง
พร้อมพร้อม อุ้ยไอ้เหี้ยไฟช็อตโอ้
แล้วกูหมดแล้วด้วยไง้
โอ
มาดึงเลย
แทงลงแทงหลังไม่มีอะไรแล้ว
มีใจเพื่อนมีใจ
<laughs>
หัวโลกก็จะหมด
อยู่กู อยู่กูไล่กูไล่กู เงอ
150 เซน
ตามกูยาวตามกูยาวอยู่ซ้ายล่างกูอยู่ซ้ายล่าง
พอละพอละกูพอละกูพอละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อะไรหมดไฟหมดใจแล้วเหรอ
พอละไอ้เหี้ย
อุ้ยโดนโอ้โหไอ้ฟาด
แล้วเรา
เรียบร้อย ตีลังกาเลย
เสาอยู่ข้างๆนะ
มา
ถึงแล้วถึงแล้ว
มีจริง นะจ๊ะ
ใช่ไหมใช่สับข่าวไหม
ตัวมันบล็อกอยู่นิดเดียวอ่ะมันโดดไปได้เฉยเลย
อากาศกลับมาซ้ำตึงๆไปเลยไปเลยไปเลยกูมีแทงหลัง
เอ้ย
ดีแล้วเดี๋ยวดีกว่าเป็นมดตัด
อ้าวใจร้อนนันวัด
อยู่ไหนอะอ๋อ
โอ้ย
อยู่ upside down
นั่นแหละ
ใกล้ๆห้อง upside down
ใช
มาเจก
่ ไม่ได้ปั่นตรง upside down ใช่ปะ
ใช่ไหม
อ้าว
เหี้ย
มัน
ไอ้มด
หวาดระแวงว่ะ
อยู่หน้าห้อง
มดมาฮิวบูนก่อนว่ามด
หวาดระแวงว่ะ อยู่ไกลบุญอ่ะดิอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหโดนด้วย
เออ
อยู่ตรงโจงหน้าต่างอ่ะ
จูงหน้าต่างอ๋อวิ่งมาวิ่งมานี่เนี่ยถึงบูนแล้วเนี่ยเพื่อน
อ้าวเหรอ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ถึงเสาแล้วบอก
เฮ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
กูว่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ที่อันตรายที่สุดคือที่จะบอกเลยที่สุด
ปัง
เอมันไม่ได้วิ่งไปทางมึง
มันแขวนเสาขาวกูไปยังวะ
แขวนแล้วแขวนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เจอพี่
เสียงเสียงเสียง
upside down เหรอ
อ่าไอ้บอยอยู่นี่
เฮ้ย
ว่าฉีกอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยทำไมเจอกูอะ หัวเราะเลยไอ้เหี้ยแก่
ว่ามันว้าวุ่นแปลก
ใช่
ไล่กูครับไล่กู
ได้อยู่เราอะได้อยู่
เราว่านะ อุ้ย นิดเดียวเฮีย
50% เทค
ชะตากูเกือบขาด
อยู่ข้างหลังเรา
หลุดไม่หลุด ไอ้มึงเลิกดีไอ้แก อย่าครับ อย่าทำผมผมมีพ่อมีแม่
อืม
อย่าครับปุ้ย นิดเดียวไอ้เหี้ย
เมมจัดไอ้ มันไปเครื่องไหนอะมด
ตรงกลางมั้งไม่เชิงกลาง
โอเคโอเคโอเค
ก็ก
เครื่องอัพไปดาวปั่นไปยัง
ู ก็กลัวก็กลัว
ยัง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 
โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนครับน้องไม่โดนครับน้อง อ้าวเฮ้ยกูจะโดนละ
จะไปปั่นที่ปลอดภัยที่สุด
ทิ้งไว้ใจแฟลชไลท์กูปะ
ไว้ใจเพื่อน100% 100% 100%ไว้ใจ 100%ไว้ใจ100%เนี่ยตรงนี้แหละแมงมุมสวยๆโอ้โหไอ้สัตว์
อ้าว
หมดหมดหมด
เย้ยมันหันเข้ามุมอะ
ต่ออยู่อย่างใกล้
เพื่อนกูจะล่วงไหมแค่นั้นแหละประเด็น
ไปทายหมดนะ
กูฉีกอย่างเดียวไปอย่างเดียว
อยู่เลิน
อ้าวเจอคนใดที่ถูกเจียวแล้วไง เอายิงเลยโดนด้วยไง
หมดมึงไว้ใจไหมหมด
ปลื้มใจกันมาก
มึงไว้ใจไหมหมดมึงไว้ใจไหม
โอ้โหแล้วกูติดเหนื่อยล้ากูตาย
เฮ้ย
ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ยัดไม้เลยนอนไม้นอนไม้นอนไม้
โอ้โห
จังหวะนี้
ไม่ทันเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
บอกว่าไงนะพูดว่าไงนะ
อ้าว
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยขออนุญาตถอนคำพูด
ขอ คุณหอพูด
ไอสัตว์เลยเลิกนี้
เป็นไร save เพื่อนเป็นไร save
อ้าวก้าวข้ามความเจ็บปวด
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยมันจะไม่ทันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแล้วโอ
เฮ้ย้
เฮ้ยได้
ทัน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 
อะไรอะไร
ได้ได้ได้
ทัน
เอ้ยอะไรอะไร
ได้
ไม่ได้
อะไร
เรียบร้อย
เหี้ย
เป็นไร save เป็นไร save
Flashlight save Flashlight save Flashlight save Flashlight save
เป็นไร save เป็นไร
มาดิมาดิมาดิเหี้ย
save
ผมอ่ะผมอ่ะ หาไม้ต่อกูหาไม้ต่อ
ไอ้ยมันเอากูมันเอากูมันเอากู
บูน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 
บุญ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 
โอเคไปอยู่ไปบุญอยู่ไปบุญ
มึงอยู่ไหม เหนียวมากเหนียวมากเหนียวมาก
เหนียวเหนียว
เหนียวมาก
แฟลชไลท์เซฟไอ้เหี้ย
มดตรงนี้มันโล่งไปเปล่าวะ
อ่าเพื่อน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 
ไม่ได้ไม่ได้มันตามมา
หมดเพื่อนไอ้รีบมาฮิวรีบมาฮิวรีบ
อยู่อัพไฟดาวมันอยู่อัพไฟดาว
บอยเร็วๆดิบอย
มาฮิว
มันอยู่อัพไฟดาวมันอยู่อัพไฟดาว
เร็วๆดิ
หมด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 มันใกล้ไปเปล่าวะ
โอ้โหแล้วก็โดนด้วย
โอ้ เย่แล้วไง
ผาพับเลย ไปปั่นต่อได้เปล่าอ่ะ
ได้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 
ไอ้มดข้างบนไม่สวยเท่าไหร่
เฮ้ยมันไม่กระทืบไปด้วยเนี่ย
เฮ้ย ข้างบนยากมากเลย
เยอะ <laughs> ข้างหน้ามดข้างหน้า
ลงไปแล้ว อ้าวยังไงโอ้
เฮ้ยแฟดไลน์เซฟสองคนได้ไหม
กูมาหันทางนู้นอะ
หันหน้าเลย
โอ้ยเฮีย
<laughs>
เดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวพี่แล้ว
งั้นเราไม่ออกดีกว่า
ทำไมต้องเป็นฉัน
เฮ้ยล่วงได้สองรอบก็หรูแล้วไหม
เออเหี้ยจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบล็อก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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไปตรงนู้น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
กูเหนียวมากกูเหนียวมากกูเหนียวมาก
เฮ้ยเปิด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 คนหนึ่งเปิดคนหนึ่ง
แต่ยังไม่ได้เปิดประตูแต่ยังไม่ได้เปิดประตู
บล็อกบล็อกบล็อกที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  ไอ้บอยช่วยกูด้วย ประตูอยู่ไหน
เปิดประตู
ไหนวะประตูอ่ะ
ไม่
ไหนวะประตู
ตรงไปตรงไปเลี้ยวขวา
กูกำลังไปเปิดกูกำลังไปเปิดสายกลางอยู่สายกลาง
มันจะดักหน้ามึงอ่ะ
ตรงตรงตรงไปตรงไปตรงไปเอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เออ
โอ้ย
ไม่มีตายยากแล้ว
ได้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 
เหี้ย
ได้อยู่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 กูมีไตอะ
เปิดเปิดเลยเปิดเลย
มันอาจจะเป็นกูที่ต้องตายหรือเปล่า
โอ้เหนียวจัด
เหนียวจัดไอ้เหรอ
เหี้ย
หลังเหนียวโอ้โห
มันไปเปิดอีกฝั่งหนึ่งได้นะ
อาจจะ มันอาจจะเป็นกูหรือเปล่าที่ต้องตาย
ถูกเลือกไงพี่ด้วย
เฮ้ยมันไม่เฝ้า
มาซวมประตูมาซวมประตู โอ้ย กูตาย
อ้าว หมดเปิดเลยเพื่อน มาถูกว่าสายกลางอะ
อยู่กูอยู่กู
ไปถูกไปถูก
อยู่ไหนอะ กูมีโฮปกูมีโฮป
อยู่จะถึงประตูแล้วจะถึงประตูแล้วเห็น
กูบังกูบังกู
มาเลยมาเลยมาเลย
ปะเห็นแล้ว
บังกูบังมึงมาไล่มึงหรือไล่ใครอะ
รออยู่
มาแล้วกูมาถึงประตูแล้วกูถึงประตูแล้ว
ไปกู
เอ้ยกูมีโฮปอะ ไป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 
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
รอรับอยู่วิ่งมาหน่อย
บัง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 
เพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนยิงนี่แตกนะบอกเลยนะ
ตรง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 นี้ตรงตรงนี้ตรงตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
ไปแล้ว
ไอ้บล็อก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 
อ้าวไปแล้วจู้
ไปแล้วจังหวะนี้ แต่รอนันวา
อ๋อ
เอ้ย
เออ
อ๋ออยาก
มดโดนยิง
มดมด
โดนเลย
ออกไม่ได้นะเพื่อน
มดมดมด
แฟมิลี่แฟ
เหี้ยรอดได้ไงอ่ะ
มิลี่
คนไม่ยอมแพ้อ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ย
<laughs> เฮ้ย
<laughs>
ก็ตึง
เหนียว
เหนียว
เหนียวมาก เหนียว <laughs>
อ้าวคนเวียดนาม